ควอนตัมครับเป็นรากฐานเบื้องต้นของ ฟิสิกส์นะครับ ต่อมานะครับกลศาสตร์ควอนตัมก็เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นะครับ เมื่อเขาเรียกมาร์คพังได้ตีพิมพ์อธิบายถึงการปล่อยสเปกตรัมนะครับออกจากวัตถุดำนะครับ ซึ่ง สิบแปด ปีต่อมาเขาก็ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์นะครับสำหรับความเกี่ยวเนื่องทางทฤษฎีฟิสิกส์อื่นๆนั้นนะครับ ถ้ารวมกันครับสัมพันธภาพพิเศษลงในกลศาสตร์ควอนตัมก็จะเรียกได้ คือว่ากลศาสตร์ไฟฟ้าควอนตัมหรือทฤษฎีสนามควอนตัมนะครับ อันนี้ชอบ
ก็กลศาสตร์ควอนตัมนะคะ ก็จะเป็นสาขาหนึ่งในทฤษฎีของฟิสิกส์นะคะ ก็สามารถอธิบายก็คือว่าเป็นกลศาสตร์ทางไฟฟ้าของแม็กเวลล์ซึ่งเป็นกลศาสตร์ดั้งเดิมที่ไม่สามารถอธิบายปรากฏการณ์วัตถุขนาดเล็กได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ควอนตัมและกลศาสตร์นิวตันนะครับ เป็นอย่างเดียวกันหรือไม่ ในที่ผมไปอ่านดูมันมันคุ้นๆว่าน่าจะเป็นอันเดียวกันนะครับ เพราะว่ากลศาสตร์ควอนตัมนี้มันเป็นกลศาสตร์แบบใหม่ครับ แล้วก็กลศาสตร์นิวตันนั้นมันเป็นแบบแบบดั้งเดิมครับวันนี้เขาน่าจะมาพัฒนาเป็นกลศาสตร์ควอนตัมครับ
เริ่มจาก อ๋อน้อง
ครับ
ครับ
กลศาสตร์ควอนตัมกับกลศาสตร์นิวตันเป็นอย่างเดียวกันหรือไม่นะครับ ผมจะตอบว่าอ่าเป็นคนละอย่างกันนะครับ เพราะว่ากลศาสตร์นิวอ่านิวตันเป็นกลศาสตร์แบบเก่าที่อ่าไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็กลศาสตร์ของควอนตัมนะครับ เป็นกลศาสตร์ที่คิดมาใหม่นะครับ ที่ศึกษาเกี่ยวกับเป็นพื้นฐานของทางวิทยาศาสตร์ ส่วนกฎนิวตันเขาก็จะมีกฎของเขาอยู่แล้วนะครับ ที่ที่เป็นดั้งเดิมของเขาแล้วนะครับ อย่างที่เราได้รู้จักกันนะครับ ก็คือตอบว่าไม่เป็นอย่างเดียวกันครับ ขอบคุณครับ
สีสีสีอะไรเนี่ย
สีม่วงค่ะ
ฮะ
สีม่วง
อันนี้สีอะไรเนี่ย
สีดำค่ะ
ตัดกันตรงไหนถามหน่อย
ชอบสีม่วงค่ะ
อ้าวเจ้าสีม่วงตัวอื่นสีอะไร
สีขาวค่ะ
อ่าเพราะว่าไม่งั้นการ PowerPoint คนอื่นมองมันไม่เห็นละตัวเราเองก็จะไม่เห็นละ
ในในนี้
ดู
ในนี้มันต่างกันค่ะอาจารย์ในนี้ในนี้มันสีอ่อน
ไหน
ดูในคอมไม่ได้หรอก
ในนี้มันสีอ่อนแต่ในนี้
ไม่เราต้องดูโทนสีมันจะให้ความรู้เรื่องโทนสีด้วยโอเคเออ
ก็คือผมคิดว่าเป็นทฤษฎีใหม่ที่คิดค้นขึ้นมานะครับ คือสามารถพัฒนาไปสู่เรื่องนั้นนะให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เช่นเรื่องเดิมเนี่ยที่เคยศึกษาอยู่แล้วเนี่ยที่แยกย่อยออกมาเนี่ยทำให้เรื่องเรื่องมันเป็น ทฤษฎีที่ย่อยๆออกมาจากฟิสิกส์ใช่ไหมทฤษฎีเนี้ยเพื่อศึกษาเพื่อจะให้เรื่องนั้นๆน่ะชัดเจนยิ่งขึ้นเช่นเรื่องอะตอมหรือว่าปฏิกิริยาทางการไฟฟ้าเหมือนที่เราพูดเมื่อกี้ทำให้ ค้นคว้าได้ชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นทฤษฎีใหม่ที่นำมา ที่นำมาแบบพัฒนาแล้วก็ให้มันดีขึ้นกว่าทฤษฎีเดิมที่มีอยู่ครับ
เป็นไงครับเป็น สาขาหนึ่งในวิชาฟิสิกส์สมัยใหม่นะครับ ที่ทำให้มนุษย์สามารถเข้าใจพฤติกรรม อนุภาคขนาดเล็กในระดับอะตอมได้ นะครับ ในเพราะในจุลภาคอะตอมหรืออนุภาคทั้งหลายเช่นอิเล็กตรอนจะไม่ ประพฤติตัวตามกฎคลื่น เคลื่อนที่ของ
ขึ้นใหม่นะครับที่เอามาใช้ในรูปแบบแทนของทฤษฎีเดิมนะครับคือกฎของทฤษฎีของนิวตันแล้วก็ของ ทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้านะครับผม กลศาสตร์ของนิวตันนะครับคืออะไรกลศาสตร์ของนิวตันนะครับเป็นสาขานะครับเป็นสาขาทฤษฎีของฟิสิกส์นะครับที่มีความสามารถอธิบายเกี่ยวกับทฤษฎีการทดลองต่างๆที่ถูกนำมาใช้แทนที่ถูกนำมาใช้แทนของกฎที่มีดั้งเดิมอยู่แล้วคือกฎของนิวตันและกฎของไฟฟ้านะครับผม
ก็อย่างที่บอกนะครับว่ากลศาสตร์ควอนตัมก็เป็นเป็นทฤษฎีทางฟิสิกส์ เป็นทฤษฎีทางฟิสิกส์ใช่ไหมครับก็คือฟิสิกส์เนี่ยเราก็ยังรู้อยู่แล้วนะครับว่าฟิสิกส์ในปัจจุบันมีมีความสำคัญอย่างมาก เช่นด้านการแพทย์หรือด้านการ คมนาคมหรืออะไรด้านต่างๆนะครับดังนั้นว่าก็จะมีความสำคัญอย่างมากต่อชีวิตประจำวัน ครับ
ครับ ครับมีความสำคัญต่อชีวิตมากนะครับควอนตัม ในการ เครื่องมือติดต่อสื่อสารนะครับ เอ่อเครื่องมือในการ รักษานะครับของแพทย์ นะครับเป็นต้น
ครับสำหรับผมนะครับควอนตัมที่มีความสำคัญกับชีวิตประจำวันยังไงนะครับเช่นที่เขายกตัวอย่างมาเครื่องเอ็กซเรย์กับเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ใช่ไหมเครื่องเอ็กซเรย์เนี่ยก็คือจะใช้วิธีการฉายผ่านแสงโดยผ่านฟิล์มภาพแต่ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยใช้ระบบของควอนตัมก็คือระบบของคลื่นไฟฟ้าที่สามารถเจาะได้ถึงกระดูกหรือว่าเซลล์ต่างๆที่เล็กๆภายในร่างกายให้ชัดเจนขึ้นครับจึงมีความสำคัญนะครับในการ ดำรงชีวิตในปัจจุบันครับขอบคุณครับ
ที่มีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันเราอย่างไร ก็ อย่างเช่นการใช้โทรศัพท์มือถือค่ะ ก็ถ้าสมมติว่าก็คือว่า เนี่ย ก็คือกลศาสตร์อันนี้ก็อย่างเป็นเป็นกลศาสตร์ของควอนตัมอย่างหนึ่งแล้วเพราะว่าเวลาสมมติว่าเราโทรเข้าโทรออกหรือว่าใช้สัญญาณ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องแบบว่า ใช้หลักการกลศาสตร์ควอนตัมเพราะว่าเรามันเป็นเป็นสิ่งที่เป็นขนาดเล็กเป็นอะตอมแบบขนาดเล็กมากเราก็เลยแบบว่าไม่สามารถที่จะเห็นด้วยตาเปล่าได้อย่างเช่น เราใช้สัญญาณ Wi-Fi แบบนี้ค่ะเราก็จะไม่สามารถมองเห็นสัญญาณ Wi-Fi ว่า สัญญาณมันเป็นยังไงรูปแบบมันเป็นยังไงเพราะมันมีขนาดเล็กมากค่ะขอบคุณค่ะ